ค่ะค่ะ
มาเทตะเข็บชายแดนเลย
ค่ะ
หอดไส้แดนกัมพูชาเลยพี่มิ้ม
แม่นแล้วฮอดด้านหมดแล้วฮอดกระแพงหมดแล้ว
นี่แหละกำแพงเนี่ย ข้ามไปกับเขมรแล้วเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะพานั่งลงเขมรเลยก็ได้
เออเดี๋ยวพานั่งลงเขมรเลยเอาไปขาย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้
เดี๋ยววันนี้มาวิ่งลูกรังกันครับ โอ้ ลูกรัง วิ่งไปเทไหนเนี่ย ตอนแรกวันนี้ว่าจะเปลี่ยนโซ่ครับแต่เปลี่ยนแผน วิ่งลูกรังดีกว่า ฟอร์ดในตำนาน วันนี้เราไม่ต้องใช้รถไถครับ สวัสดีครับมิมล้อเหล็กโอ้ ยืนกดอกปันเหล็กแปดวะ <laughs> พี่มิม เดี๋ยวพามาดูหน่อย โอ้ลูกรังสวยแท้ ลูกรังสวยจัดครับ โอ้แจ๋วเลย ไป นั่งกับสาวนัดดีกว่าวันนี้ สวัสดีจ้า
อะไรนะ
มีอะไรกินไหมในเนี้ย
นี้
ฮะ ไอ้ยะ
ยา
ขึ้นไปด้วยได้ไหมนี่ ต้องขออนุญาตก่อนไหม
แก้วละ20 บาท
ว่าเร็ว
ยัง
เฮ้ย อุดมสมบูรณ์ขึ้นหรือเปล่า
ไม่อุดมสมบูรณ์เขาเป็นคนท้อง
ฮะ
เขาเป็นคนท้อง
ท้องเหรอ ท้องเหรอ ทำไมล่ะ
ท้องขี้
บัวทองขี้ เอ้ยสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
สวย
มีน้ำมีนวลใช่ไหม
มา
ฮะ
ผัวเลี้ยงดีอะเนาะ
เอาอย่า
ว่าไม่ได้นะคะ
ว่าไม่ได้
ผัวเลี้ยงดีนะคะว่าไม่ได้นะ
โอ้
เอาเสือกมาฟัง
วันนี้เราเข้าเขมรนะนี่แบบนี้นี่ โอ้ไปแล้ว ดันมอยาวๆจ้ะ
ไม่เป็นไรเติมน้ำมันมาแล้ว
เติมมาเต็มถังเลยบ่
เติมทางครับ
โอ้โห
3,500เนาะ
3,500
อย่าไปเลย
ทำไมเติมได้เยอะจังวะทาง200 ลิตรบ่
150
150 ลิตรบ่ โอ้ไกลเหมือนกันนะนี่ เนาะ ไกลไหมวันหนึ่งจะเอาสัก 2-3 เที่ยว วันละ 2-3 เที่ยว
ไก่อุ้ยเที่ยวเดียวกับพ่อแล้วล่ะ ถ้าจะได้ค่า
ค่าปลาทูเนาะ
เออเที่ยวเดียวก็พอละ
แจ๋ว
แล้วก็จอดเลย ค่ะ
อันนี้รู้ไหมครับว่าเขตแดนอะไร ทุกคนรู้ไหม อันนี้คือเขตชายแดน กัมพูชานะครับเนี่ยผมมาถึงนี่เลย เห็นไหมที่เขาล้อมอ้อมแบบเนี้ยเพราะว่า ถ้าจะให้ชาวบ้านมาอ้อมรั้วทำนาอย่างนี้แบบนี้ก็ ไม่น่าใช่นะ ใช่ปะ เนี่ยเขตเนี่ยเห็นเสาปูนมันล้มไหม
พังแหละ พัง
อันนี้ก็ข้ามไปอีกฝั่งก็เป็นเขมรแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยเขื่อนนี้ไม่เคยมาอันนี้อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ก็อยู่แถวๆเขมรนี่แหละ มีใครเชื่อไหมนี่ บอกแล้วก็จะไม่มีใครเชื่ออีกแหละ เนี่ยเห็นไหม กำแพงเนี่ยกำแพงรั้วเนี่ย ก็เป็นเขตแดนข้ามก้าวข้ามไปนี้ก็เป็นเขมรเลย เนาะพี่นัทเนาะ
ใช่ ไม่ใช่
แล้วเราจะเจอนักรบไหมวะ
น่าจะเจอช้างก่อนนะ
โอ้ทางอันนี้ทางไปเขมรก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน เราจะเข้าทางธรรมชาติ
ธรรมชาติเกินสัญญาณกับบ่มี
เราใช้ Wi-Fi ของเขมรได้ไหมวะ ฮะ
น่าจะได้มั้งเนาะ
ถึงเขตแนวรั้ว
มาไวไฟ
ประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับ
อันนี้39
จะให้ชาวบ้านไปล้อมอ้อมรั้วแบบนี้ก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเขาก็ เป็นเขตแดนเนาะ
อือฮึ
เราก็วิ่งติดแดนเลยวะ ทางนี้ไม่มีรถวิ่งเหรอ
No
<laughs>
มีแต่เราเนี่ยแหละที่บ้าเข้ามา อ่าค่ะ
มาเทตะเข็บชายแดนเลย
ค่ะ
หอดไส้แดนกัมพูชาเลยพี่มิม
แม่นแล้วฮอดด้านหมดแล้วฮอดกระแพงหมดแล้ว
เนี่ยกำแพงเนี่ย ข้ามไปกับเขมรแล้วเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ พานั่งลงเขมรเลยก็ได้
เออเดี๋ยวพานั่งลงเขมรเลยเอาไปขาย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้
เอาไปขายอ๋อ หาเงินมาใส่จังหน่อย
เค
เค เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเป็น
ว่า
เขตเขมรตรงเนี้ย
ถอยไปไง
<laughs> โอ้ เฮ้ยนี่ไงเราเข้าตรงนี้ได้เลยนาง ก็เอาตัวเจ้าของไปขาย
ใช่ไหม ตายแล้ว
<laughs> เออเอานางลงเขมรเฮ้ยเอาหัวทิ่มเข้าไปสิ
อ๋ออยาก
อยากเข้าเขมร
เข้าไปเขมรเหรอ
เอออยากเข้าไปเขมรอ่ะ
อ่าไม่ได้มันต่ำไม่เอาอะ
เฮ้ย
ไม่เอาอะ
คุณไม่อยากข้ามเข้าไปเขมรสักก้าวหนึ่งเหรอ
ไม่
อุ้ยอยู่ไทย
ลงไปไหมลงไปเดินข้ามนิดนึงไป
อุ้ยอยู่ไทย ปึ๊บไม่อุ้ยอยู่ไทยไปเขมรดีกว่าข้ามไปอีกโอ้เขมรโอ้ยอยากกลับไทยจัง
โคตรใกล้อ่ะ
<laughs> เออด้วย
แค่เดินก็ถึงแล้ว
เออแค่เดินก็ถึงละ เอาไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ